รีบดูกันนะจ๊ะ เพราะนี่อาจจะเป็น EP สุดท้ายของ NBA รอบชิงฤดูกาลนี้ ใช่ เพราะเราจะพูดถึงเกมที่ 4 แล้วนะครับ ที่กำลังจะเริ่มขึ้นในเช้าวันเสาร์นี้นะครับ ดูแล้วอาการไม่น่ารอด แต่ก็อยากให้รอด แต่ในเมื่อมันไม่น่ารอด เรามาเลือก MVP ดักรอไว้เลยครับ จะเป็นใครกันบ้าง ส่งใครเข้าประกวดกันบ้าง เหตุผลบ้าบอแค่ไหน ไปติดตามครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆชาวช่องเข้าสู่ Tocktum Pansit Talk ที่จะพาคุณไปเจาะเกาะอกกับเรื่องกีฬามากมายและหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็ก ใหญ่ inside offside หรือ ringside เพราะทุกเรื่องมีมุมคิดทุกชีวิตมีเรื่องเล่า เรามาเปิดหูและดูด้วยใจไปพร้อมกันนะครับ คุณอยู่กับผมครับ Tocktum Pansit วิชยาคุปต์ผู้บรรยายกีฬาที่คุณคุ้นเคย podcaster ที่คุณคุ้นหู ดูแลคุณเองครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Tocktum Talk นะครับรายการที่พูดคุยกันเรื่องราวของกีฬานะครับวันนี้อยู่กับผมเพียงคนเดียวนะฮะพันสิทธิ์วิเชียคุปนะครับไม่ต้อง skip ดูตอนอีก5นาที10นาทีไม่มีแขกรับเชิญนะครับวันนี้ว่ากันคนเดียวเลยครับ โอเค เราคุยกันนะครับถึงรอบชิงชนะเลิศนะครับความที่ว่าได้กล้องกลับมาใหม่แล้วก็เลยกลับมาใช้ฉากเดิมที่คุ้นเคยกันนะครับเห็นไหมมีเสื้อด้วยว่ากันเป็นคู่ๆเลยอันนี้คู่โบราณก็ได้แชมป์กันไปแล้วทั้ง2ตัวอันนี้คู่ปัจจุบันนะฮะไม่รู้ว่าแชมป์ตัวนี้หรือว่าแชมป์ตัวนี้แต่ไอตัวนี้คงยากแล้วแหละนะครับผ่านกันไปนะครับ3เกมครับสำหรับรอบชิงของบาสเกตบอล NBA Finals ในฤดูกาลนี้นะครับผลออกมาเป็นไปตามคาดส่วนหนึ่งเพราะว่าบอสตันนำอยู่นะครับแต่ก็เกินคาดไปมากทีเดียวเพราะมันนำเละมันนำห่างนำกัน 3-0 ชนิดที่เรียกได้ว่าทั้ง 3 เกมนั้นมองแทบไม่เห็นเลยนะครับว่า Dallas Mavericks เนี่ยที่อุตส่าห์เอาใจช่วยนะพูดตามตรงจะกลับมาชนะอย่างไรนะครับหนักในหนักในหนักเลยนะครับเพราะว่าทางด้าน Dallas เนี่ยโดนกดเอาไว้ไม่มีเกมไหนถึง100คะแนนเลยนะครับเต็มที่เนี่ยได้ 99 นะครับโอ้โหโหดจริงๆฮะสำหรับทางด้านของ Boston Celtics ขึ้นนำ 3-0 เกมซีรีส์ซึ่งตามประวัติศาสตร์ของ NBA Finals นะครับไม่เคยมีทีมไหนกลับมาได้เลยเต็มที่คือ 1-3 แล้วกลับมานะครับเช่นเดียวกันกับประวัติศาสตร์ของบาสเกตบอล NBA Playoff ก็ 0-3 กลับมาไม่ได้เช่นเดียวกันนะฮะดังนั้นโอกาสรอดหนักในโคตรหนักเลยนะครับถ้ากลับมาได้ก็ดีอยากเห็นคาตาเหมือนกันแต่ดูแล้วยากชิบเป่งเลยนะครับนี่ทั้งนั้นนะครับถ้าเกิดพูดกันถึง3เกมที่ผ่านมาเราเห็นอะไรกันบ้างเราเห็นความชัดเจนตรงไหนกันบ้างเกี่ยวกับเรื่องราวของบอสตันที่ไล่ถล่มอัดทางฝั่งของ Dallas Mavericks ก็อย่างที่ทุกคนเห็นอย่างที่ทุกคนเข้าใจครับผมก็แฟนบาสคนหนึ่งเหมือนกันดังนั้นอาจจะเห็นไม่ต่างกันมากนักเพราะบอสตันเหนือกว่าจริงๆนะครับเหนือกว่าทั้งอาวุธที่เยอะกว่าหลากหลายกว่าระบบการเล่นดีกว่าเรื่องของจิตใจที่มองเอาไว้ในช่วงที่คุยกันกับทั้งกล้องใต้แป้นนะฮะน้องที่น่ารักแล้วก็คุยกันกับคุณเอวัชรินทร์หรือแม้แต่โปรแจ๊บเนี่ยที่ใจผมมองว่าดัลลัสอาจจะแข็งแกร่งกว่าก็ดูจะไม่จริงเท่าไหร่นะครับด้วยอาวุธที่หลากหลายด้วยระบบที่ดี แล้วพวกเขาก็มีความพร้อมในเรื่องของสภาพร่างกายด้วย ยิ่งไอ้เกมแรกที่มีคริสตาพอซิงกิสกลับลงสนามเนี่ย โอ้โห อย่างหล่อเลยนะฮะ ถือว่าทำได้ดีมากๆ เหนือกว่าอย่างชัดเจนนะครับ ดังนั้นก็ต้องรอดูครับ ที่ผ่านมาก็พูดแบบนี้แหละว่ารอดูว่าทางด้านของดัลลัสเนี่ยมันจะเบ่งพลังได้มากน้อยขนาดไหน แต่ก็น่าเหนื่อยใจแทนมากๆนะครับ แม้ว่า kyrie irving จะเริ่มเล่นได้ในเกมที่ 3 เกมในบ้านที่ผ่านมามีตั้ง 35 คะแนน แม้ว่า luka doncic จะมีเกมที่ค่อนข้างดีในการทำแต้ม มีการระเบิดฟอร์มทำระดับ triple double 30 แต้มก็เคยทำมาแล้วแต่ไม่รอด ที่น่าแปลกก็คือว่าจุดหนึ่งที่เป็นจุดเด่นมาตลอดของทางด้าน Dallas Mavericks นะครับ นั่นก็คือการทำแต้มแบบเครื่องดีเซล การทำแต้มแบบมาเร่งในช่วงท้าย โดยเฉพาะทางด้านลูก้าแล้วก็ kyrie irving เนี่ย quarter ที่ 4 มักจะรวมตัวกันได้อย่างยอดเยี่ยม ทว่า 3 เกมที่ผ่านมาไม่มีภาพนั้นเลยนะครับ โดยเฉพาะทางด้านของ luka doncic ครับคุณผู้ชมครับ quarter สุดท้ายตลอดทั้ง 3 เกมซีรีส์เนี่ยนะครับ มีโอกาสยิงไปทั้งหมด 15 ครั้ง ยิงลงแค่ 3 นะครับ เปลี่ยนได้เป็นแค่ 8 แต้มเท่านั้นเอง โอ้โห 3 คะแนนก็ยิง 4 ครั้งเท่านั้นเองนะครับ ไม่ลงเลยนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของ field goal ดูไม่จืดเลยฮะ ดังนั้นไม่แปลกเลยครับที่เกมเกมนี้มันอาจจะเป็นเกมสุดท้ายแล้ว ที่เราจะได้ชมกันสำหรับซีรีส์นี้นะครับ เพราะว่าจะมามีโอกาสโดนกวาด 4-0 พูดแล้วเนี่ยช้ำใจมากเลยนะฮะ ตามภาษาคนที่ต้องทำมาหากินกับไอซีรีส์นี้เนี่ย หวังใจไว้อย่างยิ่งว่ามันจะมีเยอะๆ เผื่อจะได้พากย์หลายๆเกมกับเขาหน่อย <laughs> จิบน้ำทิ้ง ในประวัติศาสตร์รอบชิงชนะเลิศนะครับ NBA Finals ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเคยเกิดขึ้นทั้งหมด 9 ครั้งเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมครับที่มีผู้ชนะกวาดแบบ 4-0 ตัวผมเองเกิดทันอยู่ก็พอสมควรเหมือนกันนะครับ ก็อย่างครั้งล่าสุดคือปีที่ Warriors ชนะ Cleveland Cavaliers ไปได้นะครับ 2018 นะฮะตอนนั้นเนี่ยก็กวาดเลย 4-0 นะครับไล่มาก็เป็นสเปอร์กวาด Cleveland Cavaliers อีกแล้วนะครับ 2007 lakers ชนะ Nets นะครับ 2002 ซึ่งคนที่โดนไปก็คือเจสันคิด head coach ของดัลลัสตอนนี้นี่เองนะครับ นอกจากนั้นก็ 95 ฮะ ปีที่ฮาคีมโอลาจูวอนไปปราบทางด้านของชาคิลโอนิลนะครับ กับทางด้านของออร์แลนโดแมจิกส่วนที่เกิดไม่ค่อยทันแล้ว 9 ขวบก็อย่าง piston ปราบ lakers นะครับตอน 89 83 ซิกเซอร์ชนะ lakers นะครับ 75 Warriors ชนะ Bullets นะครับ 71 Bucks ชนะ Bullets แล้วก็ครั้งแรกในประวัติศาสตร์นะครับ นั่นก็คือบอสตันเซลติกครับเอาชนะทางด้านของ lakers ไปได้ ถ้าในวันเสาร์เกิด 4-0 อีกก็จะเป็นครั้งที่ 10 เท่านั้นเองนะครับคุณผู้ชมครับ ที่รอบชิงชนะเลิศจะกวาดกันทั้งหมด 4-0 เป็น sweep series ครับแต่ทำยังไงได้ฮะ ก็ต้องรับสภาพกันไปนะครับ ดูว่าจะรอดไม่รอด แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อความมันเพื่อความเร้าใจ ไหน ๆ มันก็มีโอกาสเป็นเกมที่ 10 ในประวัติศาสตร์ของรอบชิงชนะเลิศแล้วนะครับ ถ้ามันจบจริง ๆ ในวันเสาร์จบ 4-0 ใครจะเป็น MVP รอบชิงชนะเลิศไปเลือกกันเลยครับถ้าว่ากันที่เต็งหนึ่งนะตอนนี้นะครับเขาก็มองกันไปที่ทางด้านของคุณจรูนครับจรูฮอลิเดย์นะครับจากบทบาทตัว point guard ที่หลายคนมองว่าทางด้านของมิลวอกกี้บัคส์เนี่ยอาจจะเลือกถูกแล้วก็ได้ที่ปล่อยทางด้านของจรูฮอลิเดย์ออกมาเพื่อไปเอาตัวทำแต้มเก่งๆอย่างทางด้านของเดเมียนลีลาร์ดเข้าไปแต่ว่าผมเป็นคนหนึ่งนะฮะที่อาจจะไม่ค่อยชอบเดเมียนลีลาร์ดสักเท่าไหร่ในบทบาทตัวทำแต้มแต่ว่าเขาไม่ค่อยนิ่งนะก็เลยมองว่าจรูฮอลิเดย์มาอยู่บอสตันแล้วจะเป็นตัวที่ทำให้บอสตันดีขึ้นซึ่งก็เป็นไปตามนั้นจริงๆนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเข้าสู่เกมที่มันเบียดเบียดเกมที่มันเหมือนกับว่าชี้เป็นชี้ตายจรูฮอลิเดย์ทำได้ดีมากๆนะครับโดยเฉพาะเกมรับยิ่งเกมรุกยกระดับตัวเองขึ้นมาได้ด้วยเนี่ยนะครับก็ถือว่าสุดยอดมากๆโดยรอบชิงปีนี้เนี่ยนะครับจรูฮอลิเดย์เนี่ยมีหลักในการทำแต้มค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 15.7 แต้มต่อเกมนะครับ 7.7 rebound 4.3 assist นะครับและที่มหัศจรรย์มากๆคือมันยังไม่เสีย turnover เลยฮะโอ้โหถือว่ายอดเยี่ยมมากๆนะครับซึ่งมีความสม่ำเสมอมีรูปเกมที่ดีและที่สำคัญการเข้า key ภาษาวัยรุ่นที่ดูบาสก็บอกว่าเข้าสิงเลยฮะไม่ว่าจะสิง luka doncic หรือว่าจะสิงทางด้านของ kyrie irving ทำให้ปิดตาย2 two top ดัลลัสได้อย่างยอดเยี่ยมมากกว่าไปก่อนเดี๋ยวค่อยไปดูกันว่าคนอื่นๆมีสู้ได้หรือไม่เนื่องจากว่าซีรีส์ตอนนี้นำกัน 3-0 แล้วนะครับดังนั้นขออนุญาตไปว่าเรื่องของบอสตันให้เสร็จสิ้นเลยนะฮะถ้าเกิดว่าตามอัตราต่อรองของบ่อนรับพนันแล้วอันดับที่ 2 ของทีมบอสตันที่เขามองว่าน่าจะเป็น MVP ก็จะเป็นเจเลนบราวน์ครับเจเลนบราวน์เนี่ยนะครับแน่นอนว่าก่อนเริ่มในฤดูกาลเนี่ยถูกมองว่าเป็นเบอร์ 2 ของทีมนะครับยังไงซะก็คงจะอยู่ ใต้ร่มเงาของทางด้านเททัมอยู่พอสมควรทีเดียวนะครับด้วยรูปแบบการเล่นหรือว่าชื่อชั้นต่างๆแล้วแต่พอเล่นเข้าจริงๆเฮ้ยยิ่งเล่นยิ่งดีนะครับปีนี้ยิ่งไม่ choke ด้วยโอ้โหยิ่งไปกันใหญ่เลยในรอบชิงแชมป์สายก็โดดเด่นมากๆจนได้ MVP มาครองแล้วนะครับไปได้รางวัล Larry Bird Trophy มาได้ส่วนมาในรอบชิงชนะเลิศโอ้โหยิ่งเล่นยิ่งดีครับแม้ว่าการทำแต้มอาจจะยังไม่ถึงกับว่าโดดเด่นมากนักในทุกๆเกมแต่โดย 3-2-1 แต่โดยเฉลี่ยถือว่าค่อนข้างดีนะครับ 24.3 แต้ม 6 rebound กับอีก 5.7 assist นะครับ field goal ระดับ 55% นะครับและที่สำคัญมีเกมรับที่ดีด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเกมการบล็อกไม่ว่าจะเป็นเกมการ steal หรือการ mark ทำให้คู่แข่งเล่นยากเราจะเห็นเลยนะครับว่าผู้เล่นอย่างเขาเนี่ยเล่นเอาทางด้านของ luka doncic ไปไหนไม่เป็นเลยนะครับถึงขนาดเจสันคิดเนี่ยเอ่ยปากเลยนะครับแม้ว่าบางคนจะบอกว่ามันเป็นการเล่น mind game ก็ตามแต่ถ้าเกิดพิจารณาตามสิ่งที่เจสันคิดพูดเนี่ยเขาบอกว่า เจเลนบราวน์คือคนที่ดีที่สุดคือคนที่สำคัญที่สุดนะครับของบอสตันณปัจจุบันนี้ก็คงไม่แปลกนะครับโดยเฉพาะการมาใส่ลูก้าตั้งแต่ครึ่งสนามเต็มเกมแล้วก็เต็มสนามโอ้ทำได้อย่างสุดยอดไหนจะเรื่องของการปลุกเร้าเราจะเห็นเลยฮะใน รายการต่างๆ พวก Courtside ทั้งหลาย หรือว่าจะเป็น Sound of the Game เนี่ยก็จะเป็นภาพความเป็นผู้นำของเจเลนบราวน์เนี่ยโดดเด่นขึ้นมาเหนือกว่าทางด้านของ jayson tatum ด้วยซ้ำไป ดังนั้นไม่แปลกเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเกมที่ 4 เขาขึ้นมาระดับสักมี 30 แต้มอีกสักเกมหนึ่งนะแล้วก็ทีมชนะ 4-0 ผมว่าเจเลนบราวน์ได้รางวัลนี้ไปก็ถือว่าไม่น่าเกลียดนะครับ ส่วนคนที่ 3 นะครับ ที่เขาจัดอันดับเข้ามานั่นก็คือ jayson tatum ครับ ปีนี้ในรอบชิงก็ถือว่าอาจจะ drop ไหมค่อนข้าง drop ทีเดียวนะครับ เพราะว่าแต้มมีอยู่ 21.7 เท่านั้นเองนะครับ 8.7 rebound แล้วก็ 7.3 assist แต่จุดที่ลงไปนั่นคือการทำแต้ม แลกกันมากับการสร้างให้ทีมมี percentage ในการยิงที่ดีขึ้น เพราะดึงตัวประกบมาให้ แลกกับ assist ที่สูงมากขึ้น และเกมรับของ jayson tatum ก็ดีขึ้น เป็นเงาตามตัวไปด้วยนะครับ แล้วก็ turnover ไม่เยอะลดลงไปนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวปิดทองหลังพระไปได้นะครับ ก็ทำให้ภาพรวมของทีมนั้นดูดีมากๆนะครับ ซึ่งจุดนี้เนี่ยหลายฝ่ายก็มองว่ามันก็พอจะมองได้นะ ในเมื่อทางด้านของบอสตันเองก็ไม่ได้โดดเด่นถึงขนาดว่ามีใครขึ้นมาแบกอะไรได้เยอะขนาดนั้น ก็ถ้าเกิดได้แชมป์สวยๆ 4-0 เนี่ย ก็พอที่จะมองว่า jayson tatum จะเป็น MVP ไปได้ เพราะทำเพื่อทีมยกระดับทีมขึ้นมาในทางอ้อม แล้วคุณให้ไหมฮะสำหรับตำแหน่งนี้ สำหรับบอสตันก็คงมีเพียงแค่ 3 คนนี้เท่านั้นแหละ ถ้าเกิดว่าถามผมว่าผมชอบใครเนี่ยนะครับในการเล่นตลอดทั้ง 3 เกมที่ผ่านมา ส่วนตัวผมชอบไปที่ Jrue Holiday นะ ผมมองว่าเขาเป็นกลไกหลักเป็นกลไกสำคัญในการที่จะทำให้ทีมเนี่ยเป็นกลุ่มก้อน แล้วก็ทำให้จุดเริ่มที่สำคัญเนี่ยนะครับของบอสตันเซลติกที่อยู่ได้จนทุกวันนี้เนี่ยคือ 3-2-1 และ Jrue Holiday ก็เป็นตัวที่จุดประกายทำให้จุดที่เป็นจุดแข็งที่สุดของบอสตันเซลติกในฤดูกาลนี้เนี่ยพาตัวเองมาจ่อจะคว้าแชมป์ได้ นั่นคือเรื่องของเกมรับนะครับ ไม่รู้คิดเหมือนกันหรือเปล่า แต่ว่าผมดูแล้วผมนึกถึงปีที่ทางด้านของ Detroit Piston ได้แชมป์ครับคุณผู้ชมครับปีที่ Detroit Piston มีผู้เล่นที่เขาบอกว่าขี้เหร่เหลือเกินครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของลิฟแฮมิลตันนะครับ มีทางด้านของเทชอนพรินซ์มีราชีดแล้วก็เบนวาเลสนะครับปีนั้นเนี่ยเขาจะมีผู้นำลักษณะคล้ายๆแบบนี้เลยนะครับ ไม่สวยงาม ไม่หวือหวา เล่นเกมรับแต่มี big shot นั่นก็คือชอนซี่บิลอัพส์ผมดูจรูฮอลิเดย์เล่นในวันนี้เล่นในซีรีส์รอบชิงปีนี้ ผมนึกถึงทางด้านชอนซี่บิลอัพส์จริงๆนะครับสำคัญมากๆ แล้วก็เป็นจุดประกายที่ยอดเยี่ยม ที่สำคัญก็จะมาใน play ใหญ่เหมือนที่จรูฮอลิเดย์มาด้วยนะครับ ดังนั้นถ้าเลือกได้ผมเป็นคนที่โหวตผมจะโหวตให้จรูฮอลิเดย์นี่นะครับเป็น MVP ในซีรีส์นี้ครับ วงเล็บว่าต้องจบ 4-0 นะ เพื่อเป็นการพูดให้รอบด้านนะครับ เพื่อเป็นการพูดให้เห็นในโอกาสที่จะเป็นไปได้เลยนะครับ แม้ว่าตามประวัติศาสตร์แล้วการตกเป็นรอง 0-3 ของดัลลัสแมฟเวริกส์เนี่ยมันตามประวัติศาสตร์ไม่มีทีมไหนที่ตามขนาดนี้แล้วกลับมาเป็นแชมป์ได้นะครับ แต่ถามว่ามีโอกาสไหมที่พวกเขาจะพลิกขึ้นมาชนะก็คงพอมีแหละ แม้ว่ามันจะเป็น 0% ไปแล้วก็ตามนะครับ แล้วถามต่อว่ามันเป็นไปได้หรือไม่นะครับที่ MVP รอบชิงชนะเลิศจะมาจากทีมดัลลัส ต้องบอกว่าค่อนข้างเหนื่อยเลยนะครับ เพราะเท่าที่เราเปิดดูเท่าที่จารึกกันไว้เนี่ยผู้เล่นเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นเองนะครับที่ได้ MVP รอบชิงชนะเลิศแต่ทีมไม่ชนะนะครับ นั่นก็คือตำนานมิสเตอร์โลโก้ครับ ก็คือเจอร์รี่เวสต์นะครับที่เพิ่งเสียชีวิตไปนะฮะก็ขอร่วมไว้อาลัยกับมิสเตอร์โลโก้ด้วย ตอนนั้นเจอร์รี่เวสต์นะครับได้ MVP ในปี 1969 นะครับแต่ว่าทีมนะแพ้ไป ซึ่งก็เป็นเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นเองนะครับเป็นเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นเองในประวัติศาสตร์เลยนะครับที่ได้รางวัลนี้ทั้งๆที่ทีมไม่ชนะ แต่ถ้าเกิดปีนี้นะครับดัลลัสแพ้นะครับไม่ว่าจะสกอร์ไหนก็ตาม ผมว่าไม่มีทางเลยครับที่ทางด้านของผู้เล่นจากฝั่งดัลลัสจะได้ MVP แต่ถ้าถามว่าผู้เล่นจากดัลลัสจะสามารถเป็น MVP รอบชิงชนะเลิศได้หรือไม่ในฤดูกาลนี้ ผมขอพูดแบบประชดเลยครับว่าเป็นไปได้ครับ แต่คุณต้องสร้างเหตุการณ์ที่มันซุปเปอร์ปาฏิหาริย์แบบนี้ครับ อย่างแรกเลยนะครับดัลลัสต้องชนะ 4 เกมรวดแล้วพลิกชนะเป็นแชมป์ 4-3 ครับ แน่นอนครับถ้าเกิดว่าทำได้จริงๆนะฮะผมเชื่อเลยว่า luka doncic จะเป็นเต็งหนึ่งทันที ในการที่จะเป็น MVP รอบชิงชนะเลิศนะครับ เพราะเล่นมาถึงตอนนี้เนี่ยแม้ว่าการเล่นในช่วง quarter ที่ 4 จะเลวร้ายมากๆ เพิ่งมีไป 8 แต้มเท่านั้นเอง แต่โดยรวมแล้วเป็นทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ 29.7 แต้มต่อเกม 9 rebound 6 assist นะครับก็ถือว่าเป็นทำได้ดี แต่โดยส่วนตัวผมว่ามันทำเยอะเกินไป ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลว่าเพื่อนไม่สามารถขึ้นมาได้ หรือว่าจะหวงบอลหรือว่าจะโดนจับทางได้จนต้องเล่นเองก็ตาม โดยเฉพาะอย่างยิ่งเหตุผลหลังเกมหลาย ๆ ครั้ง เจ้าตัวก็พูดในทำนองว่าแบบรับไว้เองเป็นเพราะผมเอง ผมยิงลูกโทษไม่ลง ผมควบคุมอารมณ์ไม่ได้ พูดก็เท่ดี พูดก็หล่อดี แต่ในภาพรวมการเป็นพูดแบบนี้ผมว่ามันเกินไปหน่อย บาสเกตบอลอาจจะต้องเป็นกีฬาที่ต้องออกมารับทุกคนต้องรับผิดชอบร่วมกัน แบบนี้มันหล่อไป มึงจะบ้าหรือไง เล่นไม่ดีก็บอกสิว่าเพื่อนเล่นไม่ดีอะไรแบบนั้น แต่ถ้าเกิดพลิกกลับมาได้แน่นอนครับ luka doncic จะเป็นเต็งหนึ่งที่จะเป็น MVP ไปในรอบนี้ แล้วถ้าเกิดถามใจเลยล่ะว่าอยากให้จบแบบไหนใครได้ MVP ผมเชื่อว่าคนที่ติดตามมาคนที่ดูมาเนี่ยน่าจะพอเดาได้ว่าผมอยากให้ใครเป็น MVP นะครับ ใช่ครับ kyrie irving แน่นอนฮะ <laughs> โอ้ยอยากให้มันเกิดขึ้นเหลือเกินนะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่ามันยากเย็นขนาดไหนที่มันจะเป็นไปได้นะครับ ณ ปัจจุบันผ่านไป 3 เกมนะครับ บอลรับพนันถูกกฎหมายหรือว่าผู้สันทัดกรณีมองว่า kyrie irving คือเต็ง 5 นะครับของซีรีส์นี้ที่จะไปถึง MVP ได้ 3 เกมที่ผ่านมามีอยู่ 21 แต้มต่อเกมนะครับ 2.7 rebound และ 3.3 แอสซิสต์ตัวเลขนี้ไม่ได้ลุ้นแน่นอนนะครับ แต่ถ้าเกิดจะมาได้มันจะต้องใช้ผลงานระดับไหน เหมือนอย่างที่บอกครับ 4 เกมต่อไปนี้เนี่ยไคลีจะต้องขึ้นมาเป็นพระเอก อย่างน้อยที่สุดฟอร์มจะต้องเหมือนกับที่ถล่มใส่ทางด้านของมินนิโซตาทิมเบอร์วูฟนะครับ ระดับการทำแต้ม 4 เกมหลังจากนี้ไปต้องขึ้นไปแตะหลัก 30 และพาทีมชนะรวดหมดเลย แม้ว่าบางเกมลูก้าจะอาจจะ 3-2-1 แม้ว่าบางเกมลูก้าอาจจะขึ้นมาเป็นพระเอกทำแต้มเยอะกว่าเขา แต่ไคลีต้องมา ไคลีต้องเล่นได้ต้องโดดเด่นเหมือนใน quarter ที่ 4 ช่วงที่ตบใส่ทางด้านของทิมเบอร์วูฟแบบนั้นเลยนะครับ ซึ่งแปลว่าอะไร นั่นแปลว่าอีก 2 เกมที่เหลือที่จะต้องไป TD Garden เนี่ย kyrie irving ต้องชนะให้หมดด้วยนะครับ และต้องทำให้ได้ระดับเกมละ 30 แต้ม เป็นพระเอกฉายแววสุดชีวิตให้ได้ด้วย ซึ่งถ้าทำได้ผมมั่นใจเลยครับว่า story นี้ NBA ซื้อและจะให้เขาเป็น MVP ไป แต่มันจะเกิดขึ้นเหรอฮะ เอาล่ะ แล้วเดี๋ยวยังไงมาติดตามกันนะครับ ติดตามกันหลาย ๆ อย่างเลยเริ่มต้นคือบอสตันจะกลายเป็นทีมที่ขึ้นไปครองแชมป์มากที่สุดในประวัติศาสตร์ของ NBA เป็นแชมป์สมัยที่ 18 แต่เพียงผู้เดียวได้หรือไม่ใครจะเป็น MVP จรูฮอลิเดย์แบบที่ผมเดา หรือว่าจะกลายเป็นเจเลนบราวน์ที่ดูสื่ออเมริกาเขาก็จะเริ่มเชียร์นะครับ หรือจะให้มันยืดเยื้อกว่านั้น อยากดูกันหลาย ๆ เกมไหมล่ะเกม 5 เกม 6 เกม 7 อ่ะ ถ้าเกิดแบบนั้นกลับไปเชียร์ดัลลัสกันซะให้หมด <laughs> อ้อทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ขอบคุณมาก ๆสำหรับการติดตาม แต่ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันเพิ่มเติมด้วยนะฮะ ยังไงเจอกันใหม่ในโอกาสต่อไปนะฮะ ผมพันศิษย์วิเชียรคุปลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณอย่างยิ่งสำหรับการติดตามครับ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ